สวัสดีครับพี่น้อง <coughs> วันนี้เสนอเมนูคือเก่าแล้วครับ ลาบนกครับ ลาบนก ลาบนก อาหารตอนเช้าเด้อครับ นกหยังก็บ่บอกเด้อพี่น้อง <coughs> กับข้าวอีสานมาพบมาพ้อกันคือเก่าแล้วครับ 10 สิฮ้าง 20 สิฮ้าง ให้ฮ้างไฮ่นาสวนนะครับ สองซุมเฮาอย่าได้ไปห่างๆ ครับ ฮักกันแพงกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ไปหาอยากหากินเช้านี้ครับ นี่ครับ ลาบนก นี่ครับ อีปูครับ ได้มาเมื่อคืนนี่แหละครับ นี่ครับ ฮักกันแพงกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ มื้อนี้ก็ได้เมนูเป็นอยู่ติดดินครับ กับข้าวอีสานบ้านๆ บ้านเฮาครับ ไปหาไต่ปูไต่เขียดมาครับ เมื่อคืนก็ได้นกได้หยังมาเลยครับ นี่ครับ สิลาบแล้วเด้อพี่น้อง ใส่พริกใส่เกลือแล้วครับ นี่ครับ <coughs> ใส่ผักครับ วิธีการปรุงครับ ใส่เกลือใส่แจ่วใส่ผงชูรสเด้อพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วหอมๆ ใส่บัก ที่ขาดบ่ได้คือมะนาวครับผม ลาบนก ลาบนกครับพี่น้อง <coughs> เมนูตอนเช้า นี่ครับ กาฬสินธุ์อุดมสมบูรณ์ครับ อยู่ติดเขื่อนครับ อยู่ติดน้ำ บ่อึดบ่อยากหยังหรอกครับพี่น้อง ส่ำสิอยากสิกินนี่ พอได้กินอยู่ครับ อาหารพื้นบ้านบ้านเฮานะครับ ผู้ใดมักอาหารป่าเด้อพี่น้อง ลาบนกนะครับ บ่บอกหรอกสิว่าเป็นนกอีหยังนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ใส่หอมแล้วเด้อพี่น้องนี่ครับ ใส่หอมแล้วก็ชิมเบิ่งดูครับ ชิมเบิ่งรสชาติครับว่าเข้ากันบ่ครับ เอาพี่น้องเด้อครับเด้อ เอาหอมไปแปดบ้านเก้าบ้าน ใส่บักนาวเด้อครับพี่น้อง หน้าตาน่ากินบ่ครับ ลาบนกเด้อพี่น้องเด้อครับ นี่ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ สวัสดีครับ